ภิกษุภิกษุณีบาสกบาสิกาเนี่ย ที่ปฏิบัติธรรมเพื่อจะส่งประสงค์จะบรรลุพระนิพพาน ต้องอบรมสิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญา พอพูดถึงในเรื่องของศีล ก็ศีลในภูมิสี่แล้วมาแล้วตอนนี้ แปลว่าอะไรรู้ไหม บุคคลที่จะเจริญกรรมฐานโดยเฉพาะเมตตาพรหมวิหารเนี่ย ท่านต้องตั้งอยู่ในศีลศีลในภูมิสี่ก็คือปาติโมกขสังวรศีลอินทรีย์สังวรศีลอาชีวะปริสุทธิศีลและปัจจยสันนิสิตศีลใช่ไหม ศีลที่เป็นไปในภูมิสี่ ส่วนสมาธิเนี่ยสมาธิในระดับเมตตาเนี่ย ถามว่าเมตตาเนี่ยสามารถทำ ฌานสมาบัติให้เกิดขึ้น ได้หรือไม่ได้ อ่ะถ้าได้เมตตาเนี่ยอยู่ในระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานหรือจตุตถฌาน อยู่ในระดับไหนในสี่ฌานนี้ อยู่ในระดับไหนหมอแจง จดไปแล้ว เคยสรุปไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าลืม
ก็ได้สามอันเจ้าค่ะ
คือ
ปฐมฌานยฌานตติยฌานเจ้าค่ะ
ทำไมเมตตาจึงไม่ได้ถึงจตุตถฌาน ใครตอบได้ ไม่ได้ถึงฌานที่สี่
เพราะว่ามัน ละเอียดเกินไปไหมเจ้าค่ะ อารมณ์ต้องเป็นระดับอุเบกขา ไม่ไม่รู้เหมือนกันเจ้าค่ะ
อ้าวท่าน
พระอาจารย์น่าจะ
ท่านวินทำไมไม่ได้ ทำไมเมตตาจึงไม่ได้ถึงจตุตถฌานคือฌานที่สี่
ขอโอกาสครับอาจารย์ เอ่อที่เมตตาไม่ได้ถึงฌานที่สี่ก็ หนึ่งก็คือว่าตัว ตัวเวทนาในจตุรฌานเขาเป็นอุเบกขาเวทนาอย่างเงี้ยครับอาจารย์ แต่ว่าเมตตาก็จะต้องมีตัว ปิยมนาปัสสตวบัญญัติเป็นอารมณ์ เมื่อเจริญเมตตาที่เป็นไปกับความรักความปรารถนาดีก็จะเป็นไปกับตัวโสมนัสเวทนาอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เอาแล้วในมหากุศลที่เป็นอุเบกขาจะเป็นเจริญเมตตาได้ไหม
เจริญเมตตาได้ครับอาจารย์
อ้าวแล้วก็ประกอบกับอุเบกขาเวทนาได้
แต่ว่าเมตตาประกอบในอุเบกขากับอุเบกขาเวทนาก็ได้ในในเบื้องต้นไงครับอาจารย์ แต่เมื่อทำเมตตานั้นให้แข็งแรงมีพลังก็ต้องพัฒนาจากอุเบกขาเป็นโสมนัส แต่ว่าเมตตาที่เป็นระดับฌานสมาบัติก็ประกอบในโสมนัสเวทนาเท่านั้นครับอาจารย์
ทำไมถึงประกอบอุเบกขาเวทนาไม่ได้ในจตุในในในฌาน เพราะอะไรครับ
เพราะว่า ถ้า เมตตาเป็นจตุตถฌานได้ มันก็จะไม่มีที่ให้อุเบกขาพรหมวิหาร
อ๋อ
อยู่ครับอาจารย์
อ๋อเป็นอย่างนั้น เอออันนี้ตอบอยู่ กำปั้นทุบดิน
ไม่ทราบครับอาจารย์
เอ้าท่านมหาว่าไงเนี่ย เออนี่อ่ะนี่แปลมาหมดแล้วนะเนี่ยในวิสุทธิมรรคนี่
ขอถวายความเคารพพระอาจารย์ครับขอโอกาสครับ เนื่องจาก เมตตากรุณามุทิตาเนี่ย เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องใคร่ครวญถึงสัตว์ทั้งหลายต้องคำนึงถึงสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้น อารมณ์ต่างๆเลย ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ เข้าสู่ระดับจตุตฌานได้เพราะจตุตฌานนั้นมีอุเบกขาเด่น ดังนั้นถ้าเกิดเรามัวแต่ลุ่มหลงมัวแต่ มัวแต่พะวงอยู่กับการคำนึงถึงสัตว์ทั้งหลายมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงอุเบกขาได้
แล้วอุเบกขานี่มีพิจารณาสัตว์ทั้งหลายด้วยไหม
ในในการพิจารณาอุเบกขา พรหมวิหารเนี่ยจะต้อง จะต้องมีฐาน ใน ในจตุตฌานนะครับ ในจตุตฌานเนี่ย จะต้องมีฐานของเมตตากรุณามุทิตาเป็นฐานถึงจะเข้าใน ใน จตุตฌานได้ ซึ่งในจตุตฌานนั้น อุเบกขาจะเด่นครับ
แล้วเจริญอุเบกขาในปฐมฌานได้ไหมครับ
ก็ สามารถทำได้แต่ว่าในเมตตากรุณามุทิตาเนี่ยมันจะมีอารมณ์ของเขาอยู่
ไม่ทำปฐมฌานเนี่ยอุเบกขานี่สามารถได้ปฐมฌานได้ไหม ได้ไม่ได้ ในปฐมฌานมีอุเบกขาพรหมวิหารอยู่ในนั้นไหม
ไม่มีครับ
เพราะอะไร เพราะอะไรหมอนนท์ เอ๊ะเพราะอะไรแปลกดี
พระอาจารย์ครับ อันนี้ยากไปครับพระอาจารย์ ผมต้องให้พระอาจารย์มหาอำนาจจริงครับ อันนี้ ไม่มีความรู้ใดๆจะคอมเมนต์เลยครับพระอาจารย์
โอ้ อ้าวว่าไง
พระอาจารย์ขอโอกาสลองตอบเจ้าค่ะพระอาจารย์ ในปฐมฌานเนี่ยมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเป็นองค์ฌานเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อโสมนัสเวทนาเนี่ย คือคือตัวอุเบกขาพรหมวิหารน่ะ ต้องเป็น ไม่ไม่ไม่ก็ก็คือเป็นอุเบกขาเวทนาเจ้าค่ะแต่ว่าตัว
เดี๋ยวอุเบกขาพรหมวิหารต้องทำได้แก่อะไร
ตัว อุเบกขาพรหมวิหารองค์ธรรมได้ได้แก่มัชฌตะสัตวบัญญัติเป็นอารมณ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวองค์ธรรมตัวองค์ธรรมไม่ไม่ใช่พูดถึงตัว อารมณ์
ตัตรามัชฌตตา
เออไม่ใช่เวทนาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
และตัตตรมชตตาเนี่ยประกอบกับโสมนัสเวทนาได้ไหม
มันจะได้นะเจ้าค่ะ
อ๋อได้
แต่ว่าเวลาก่อนที่จะทำอุเบกขาพรหมวิหารมันจะต้องพัฒนาตัวจากจากเมตตากรุณา
เออ
มุทิตาเป็นไปตามลำดับก่อนถึงจะเข้าเป็นอุเบกขาพรหมวิหารได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็เลยคิดว่า
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเนี่ยยังยังไม่สามารถที่จะทำอุเบกขาพรหมวิหารให้เป็นให้เป็นองค์ฌานเอ๊ะ ให้ให้ให้ฌานตั้งขึ้นได้เจ้าค่ะ พอพอจตุตถฌานอารมณ์ก็ละเอียดแล้วก็ละสุขสุขเวทนาไปแล้วจนกลายเป็นเป็นอุเบกขาเวทนาที่เป็นอารมณ์อันละเอียดลึกซึ้งเจ้าค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยเป็นอุเบกขาพรหมวิหารเจ้าค่ะ
อ๋อ โยมลินดายกมือ หมายจะตอบอะไร
โยมอ่าแบบนมัสการค่ะนี่โยมไม่แน่ใจนะคะเพราะโยมเพิ่งเรียนมาเอ่อเพราะว่าเอ่อ เมตตานี้เป็นเอ่อพรหมวิเอ่ออยู่ในพรหมวิหารสี่ จะจะเข้า คือถ้าจะไปปัญจมฌานต้องเปลี่ยน กรรมฐานเพราะว่าเอ่อ ไปได้สุดแค่จตุยฌาน ใช่หรือเปล่าเจ้าคะ
คือคืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเออ คือในเรื่องของพรหมวิหารเนี่ยเมตตากรุณามุทิตาเนี่ยถ้าว่าโดยจตุกนัยกับปัญจมนัย จตุกนัยก็คือได้ รูปฌานสี่รูปฌานสี่เนี่ย หรือถ้าหากปัญจมนัยตามนัยยะของพระอภิธรรมที่เราเรียนกันก็คือ ได้จตุตฌานถึงจตุตฌานไม่ได้ถึงปัญจมฌานใช่ไหม เมตตากรุณามุทิตาเบกขา ทีนี้ ที่เราตอบกันมานะ่ะมีส่วนถูก กันบ้างแล้ว ที่ว่า พรหมวิหารเนี่ยเมตตากรุณาและมุทิตาเนี่ยสามกรรมฐานเนี่ย ได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานนี้คือตามจตุกนัยตามสี่ฌาน ถ้าตามห้าหรือฌานห้ารูปฌานห้าก็ได้ถึงตัวจตุตถฌาน เท่านั้น เพราะว่าเมตตากรุณาและมุทิตาเนี่ยขับเน้นที่ด้าน ความรู้สึก เมื่อขับเน้นกับด้านความรู้สึกแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นไปกับโสมนัสเวทนาเท่านั้น ไม่ได้ขับเน้นทางด้านของตัวปัญญาถ้าอุเบกขาเวทนาเนี่ยปัญญาเขาเด่น ความรู้สึกไม่เด่น แต่ที่ประเด็นก็คือว่า ในพรหมวิหารสี่เนี่ยเขาจะต้องมี สัตว์ ใช่ไหมเป็นอารมณ์ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย สัตวบัญญัติเนี่ยบัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นอารมณ์ เป็นที่ตั้งมันมีหลักอย่างนี้ ฉะนั้นบุคคลที่จะเจริญเมตตาพรหมวิหาร กรุณาพรหมวิหารมุทิตาพรหมวิหารเนี่ย จึงต้องเริ่มตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่มหากุศลจิตขึ้นไป จนพัฒนาไปจนถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตติยฌานเนี่ยนี่คือจตุกนัย มันได้แค่นั้นมันสุดแล้ว มันไม่สามารถพัฒนาไปถึงตัวจตุตฌานหรือปัญจมฌานที่ตามปัญจมนัยได้ เพราะมันไปต่อไม่ได้เพราะว่าถ้าคือมันเหมือนว่ากำลังเขาได้แค่นั้น ถ้าไปต่อ อุเบกขาเวทนาไอ้ตัวเวทนาไม่เอาด้วย เพราะคุณจะต้อง มันจะต้องละสุขเนี่ย จะต้องละสุขเวทนา ถึงถึงจะเข้าสู่อุเบกขาเวทนาใช่ไหม ทีนี้ตัว เมตตาพรหมวิหาร ไปเกิดร่วมกับอุเบกขาเวทนาไม่ได้ มุทิตาก็ไปไม่ได้กรุณาก็ไปไม่ได้มันอยู่แค่สุขเวทนา ถ้าเวทนาแปลเปลี่ยนที่ละเอียดขึ้นไปจนกลายเป็นเวขาขาเวทนาบอกเข้าไปไม่รอดเข้าไปไม่ได้ แต่ถ้าปรารถนา จะไปต่อในฐานะที่มีสัตว์บัญญัติเป็นอารมณ์ คุณไปต่อได้ในฐานะต้องใช้อุเบกขาไปต่อ ฉะนั้นอุเบกขาจึงไม่ต้องไปทำมาใหม่อุเบกขาก็ไม่ได้ อุเบกขาจะไปทำตั้งแต่ปฐมฌานมาก็ไม่ได้ เพราะว่า อุเบกขาเนี่ยจะต้อง ละสุขละทุกข์ใช่ไหมล่ะ มีสัตว์บัญญัติเป็นอารมณ์แต่ต้องไม่เป็นโสมนัสเวทนา แต่ทีนี้การที่จะถ้าเปลี่ยนเป็นกรรมฐานอื่นคุณก็เปลี่ยนไปแต่ถ้าคุณปรารถนาจะเจริญ พรหมวิหารให้ครบชุด คุณเจริญอุเบกขาพรหมวิหารคุณต้องต่อต้องต่อจากเมตตากรุณามุทิตา ต้องต่อตรงนั้น ฉะนั้นคุณสามารถมี สัตว์เป็นอารมณ์ได้สัตว์อันเป็นที่รักสัตว์อันเป็นกลางกลางสัตว์ที่เป็นเวรีบุคคลหรือสัตว์ทั้งหลายได้ เพราะอย่างนี้ต่อยอดได้ แต่ตัวสภาพธรรมของคุณเป็นตัตระมัชฌตตา และเกิดร่วมกันกับอุเบกขาเวทนาซึ่งละเอียดอ่อน ซึ่งมีสัตว์บัญญัติเป็นอารมณ์ ก็สามารถที่จะต่อยอดไปได้เลย กลายเป็นได้จตุตถฌานหรือได้ปัญจมฌานทันที เมื่อเมื่อเข้าไปคล่องแคล่วในอารมณ์นั้นของสัตว์บุคคลนั้นนี่เป็นแบบนี้นะ พอมองเห็นภาพไหม นี่คือตัวสมาธินิมิต ถ้าจะมาสายสัตว์บัญญัติหรือสัตวบัญญัติ ฉะนั้นคำว่าสัตวบัญญัติบัญญัติว่าสัตว์เนี่ยจะมีคำว่า ปิยมานาปะสัตวบัญญัติอันนี้คือสัตว์อันเป็นที่รัก ทุกขิตสัตวบัญญัตินี่คือคือสัตว์ที่สัตว์ที่ประสบความทุกข์ สุขิตสัตวบัญญัตินี่คือสัตว์ที่ประสบความสุข แล้วก็มัชฌตะสัตวบัญญัติอันนี้คือสัตว์ที่เป็นกลางกลาง ไอ้ตัวมัชฌตะสัตวบัญญัติเนี่ยเป็นอารมณ์ของอุเบกขาเวทนา แปลว่าอะไรรู้ไหม บุคคลที่จะสามารถเห็นวางใจเป็นกลางในสัตว์บุคคลได้ระดับสูงได้คุณจะต้องผ่านการฝึกจาก มีความมีปิยมนาสัตว์จนช่ำชองทำให้เมตตาจิตเกิดขึ้น มีทุกขิตสัตว์สัตว์ที่มีความทุกข์จนกรุณาจิตเกิดขึ้น และมีสุขิตสัตว์สัตว์ที่มีความสุขจนมุทิตาจิตเกิดขึ้นทำจนช่ำชองจนได้สามฌานหรือสี่ฌานแล้ว ถ้าคุณปรารถนาจะมีสัตว์เป็นอารมณ์ต้องเป็นมัชฌตะสัตวบัญญัติคุณก็ต้องเจริญอุเบกขาเวทนาต่อนี้เป็นต้น ฉะนั้นอุเบกขาเวทนาจึงเป็นตัวคอยต่อยอดจากพรหมวิหารสามที่เหลือ นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ย้อนกลับมาพวกเราทีนี้ พวกเราที่ยังไม่สามารถทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้น ปัญหาคือ เวลาเราจะเจริญเมตตาเจริญกรุณามุทิตาเนี่ยถ้าไม่ชำนาญ หรือยังไม่สามารถทำเมตตาจิตในสัตว์อันเป็นที่รักกรุณาจิตอันสัตว์ที่ประสบความทุกข์มุทิตาจิตกับบุคคลที่เราหรือเขากำลังประสบได้ดีมีสุขได้ให้ช่ำชองแล้วอย่าหวัง อุเบกขาจะเกิดจริง ในมหากุศลนะ อุเบกขาจะเกิดจริงก็ต้องเป็นอุเบกขา เทียมเท่านั้นเนี่ย ถ้าหากคนที่ไม่ได้เมตตากรุณามุทิตาคนยังไม่ฝึกเมตตากรุณามุทิตาให้ชำนาญแล้ว เขาเรียกว่า อย่าหาทำ ภาษา อย่าหาทำอุเบกขามันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็น กลายเป็นอะไร มันกลายเป็น เฉยเมยอ่ะ กลายเป็นโมหะ มันไม่ใช่อุเบกขาจริงหรอก ฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาอยากจะได้อุเบกขาในมหากุศล ก็ฝึกเมตตากรุณามุทิตาให้ชัด แล้วถึงจะเจริญอุเบกขาได้เพราะอุเบกขาเจริญยาก ถ้ายังรักคนที่เป็นเมตตาไม่เป็น หรือยังกรุณาคนที่ประสบความทุกข์ไม่ถูก หรือยังพลอยยินดีกับคนที่ประสบความสำเร็จไม่เป็นจบเลยงานเนี้ย พวกเราเนี่ยอะไร เจอคนประสบความสำเร็จที่เราไม่ชอบใจก็ริษยากินแล้ว ใช่ไหมล่ะ เราจะรักใครก็รักแบบประเภทไหน รักแบบตัณหาโอเค กรุณาแบบโทมนัสนะได้ มุทิตาแบบเราได้ดีด้วย เรามีส่วนด้วย เช่น ลูกจบปริญญาตรีเนี่ยแต่งตัวอย่างดีแล้วไป ใช่ไหม ไปยินดีกับลูกด้วย แล้วทำไมศัตรูจบปริญญาตรีทำไมไม่แต่งตัวอย่างดีไปยินดีเขาด้วยล่ะ มันไปไม่ได้ เข้าใจยัง ไม่ง่าย นี่พูดไม่ให้ท้อไม่ใช่ให้ท้อนะแต่ให้ทำ ฝึกให้ทำ เริ่มเห็นนี่ยัง ฉะนั้นมหากุศลก็สามารถเจริญเมตตากรุณามุทิตาเวกขาได้ แต่ต้องฝึก โดยเฉพาะไปถึงมหคตจิตได้แล้วเนี่ยอย่าหาทำเลยนะโอ้จะเจริญปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานแล้วจะเจริญเวกขาเนี่ยนี่สุด ไปไปหรอก เข้าใจยัง เพราะปฐมฌานไม่มีอุเบกขาเวทนา ทุติยฌานก็ไม่มีอุเบกขาเวทนา ตติยฌานก็ไม่มีอุเบกขาเวทนาใช่ไหมล่ะ ต้องจตุตถฌานนี่จตุกนัยถ้ายังยอมเรียนดาเรียนอภิธรรมมาก็ ปัญจมนัยไง ในรูปฌานห้า รูปฌานห้า เมตตาได้ปฐมฌานด้วยทุติยฌานด้วยตติยฌานด้วยจตุตถฌานด้วยไปถึงนู้นนะ ใช่ไหม อ่ะทำไมไปถึงโน้นน่ะ เพราะรูปฌานห้าไม่ใช่รูปฌานสี่ แต่ถ้าตั้งได้แค่รูปฌานสี่ ได้แค่ตติยฌาน ถามต่อ ถามต่อเธอเนี้ย เออ ตกลงเนี่ยเราจะเรียนฌานสี่รูปฌานสี่รูปฌานห้าดี อ่ะตกลงจะเราจะ เราจะพูดถึงรูปฌานเราจะเรียนรูปฌานสี่รูปฌานห้า เอาไงดีอ่ะ ว่าไงยอมลินดาเรียนมาแล้ว อย่างเราเราเนี่ยควรเรียนรูปฌานสี่หรือรูปฌานห้า หรือเรียนเป็นทั้งสอง รู้มันทั้งสอง
ไปเลยเจ้าค่ะ
ว่าไงนะ
สองเจ้าค่ะ สองเรียนทั้งสองแบบเลย
เพราะอะไรอ่ะ ขอคำอธิบาย เขาบอกเวลา
เพราะโยมคิด ให้รู้
บางคน
ให้รู้ทั้งสอง ดีเหมือนกัน
เขาบอก เขาบอกเวลาเยอะหลายคนเวลามาคุยกับมาเขาบอกคุยยากอะไรก็ไม่รู้ถามอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยที่จริงไม่ได้ถามเพื่ออะไรถามเพื่อให้เราได้เกิด ความรู้และความเข้าใจชัดคืออย่างนี้ รูปฌานสี่เขามีไว้สำหรับ ติกขาบุคคล บุคคลที่ปัญญารวดเร็ว รูปฌานห้ามีไว้สำหรับ มันทะบุคคลบุคคลที่มีปัญญาที่ drop ลงมา อย่างพวกเรา คิดว่าเราเป็นกลุ่มติกขะหรือมันทะ ขอเป็นติกขะบุคคล ใช่ไหม คือมันอย่างนี้เวลาได้ปฐมฌานแล้วเนี่ย พอจะพัฒนาจากฌานที่หนึ่งขึ้นสู่ทุติยฌานเนี่ย เขาละองค์ฌานเนี่ย คนที่ ประเภทปัญญารวดเร็วแล้วก็ปัญญาว่องไวปัญญาหนาแน่น ปัญญา ชำแรกกิเลสได้เร็วเนี่ยเขาจะละสองเลยนะ ละวิตกวิจารทันที เนี่ยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นเขาเวลาเขาได้ปฐมฌานปุ๊บเขามีองค์ฌานห้าแต่พอขึ้นทุติยฌานปุ๊บองค์ฌานเหลือสามทันทีละไปสองเลยเงี้ย แล้วมันละไปสองแล้วมันก็เหลือองค์ฌานแค่สามทีนี้ พอต่อไปก็ตติยฌานก็ละอีก ใช่ไหม ก็ละปิติ พอจตุตถฌานก็ละสุข มันก็กลายเป็นได้แค่ได้จตุ จตุถนัย จตุถฌานใช่ไหม จตุกนัยเลยทีนี้ แต่ถ้าหากพวกที่เป็นพวก ละได้ทีละอย่างละอย่าง พวกเราเนี่ยอย่างเดียวก็ละยาก แค่อย่างเดียวก็ละยาก อ้าวลองดูที่อยากให้ละอะไรสักอย่างให้ละกาแฟ ทิ้งแฟนเอาทิ้งแฟน โหยาก ใช่ไหมล่ะแค่อย่างเดียวก็นั้นร้องไห้ฟูมฟายแล้ว เออเออมันไม่เกี่ยวอะไรกันขอไปนิดนึงก็คือละ ยอมจะหลอกว่าไง นี่
เอ่อ ละ วิตกวิจาร ในปฐมฌาน เราละวิตกวิจาร
ในทุในทุติยฌาน
เพราะว่า ใน ละละในปฐมฌานเพื่อจะเข้าทุติยฌาน หรือว่าจากปฐมฌานเนี่ยถอยออกมาก่อน อยู่นอกฌาน
อ๋อ
แล้วค่อยเข้าใหม่โดยที่ไม่ผ่านวิตกวิจาร
อ๋อคืออย่างนี้ <coughs> เขาเข้าใจคืออย่างนี้ เมื่อได้ปฐมฌานแล้ว ปฐมฌานเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้องค์ฌานห้า วิตกวิจารปิติสุขเอกคตา คือองค์ฌานห้าเนี่ยเป็นคุณสมบัติของปฐมฌาน เมื่อเป็นคุณสมบัติของปฐมฌานแล้วเนี่ยในปฐมฌานเนี่ยจะละไม่ได้ แต่ทีนี้ถ้าปรารถนาจะพัฒนา จะพัฒนาไปสู่ทุติยฌานนี่แหละ ต้องออก ไม่ใช่ไปพิจารณาอยู่ในปฐมฌานนะต้องออก ออกมาใคร่ครวญมาพิจารณาดูว่าถ้าตราบใด ยังอาศัยวิตก ยังอาศัยวิจารอยู่เนี่ย มันเป็นสภาพที่อยู่ใกล้ต่อกามคุณ อยู่ใกล้ต่อนิวรณ์ และเมื่ออยู่ใกล้นิวรธรรมเนี่ยโอกาสที่จะพลาดมันจะเสื่อมมันง่ายเพราะมันอยู่ชิดกับนิวรณ์เลยว่างั้นเถอะ และในขณะเดียวกัน ถ้าจะขึ้นสู่ทุติยฌานเนี่ยมันต้องทิ้ง ไอ้องค์ฌานที่หยาบ องค์ฌานที่หยาบคือวิตก ทีนี้ถ้าคนที่ยังปัญญาไม่รไม่ไม่ว่องไวไม่รวดเร็วไม่ช่ำชองไม่หนาแน่นไม่ชำแรกกิเลสได้อย่างชัดเนี่ย มันแค่ละหนึ่งก็ยากแล้วไง จึงต้องมาพัฒนาทีละหนึ่งแต่ถ้าคนที่ปัญญารวดเร็วว่องไวเนี่ยวิตกวิจารเนี่ยเป็นธรรมะที่มัน มันเป็นไปด้วยกัน วิตกธรรมชาติยกวิจารเป็นธรรมชาติที่เคล้าคลออารมณ์ ก็ทิ้งทั้งสองเลย โดยไม่ต้องไปนั่นเลยเนี่ยเขาก็มนสิการ เห็นโทษของวิตกเห็นโทษของวิจาร นี่กลุ่มที่จะละสองนะ แต่กลุ่มที่จะละหนึ่งเนี่ยเห็นโทษแค่วิตกเพราะวิตกมันเป็นตัวเนื้อแท้ของปฐมฌาน เพราะมีวิตกนี่แหละจึงได้ปฐมฌานถ้าไม่มีวิตกยกจิต ขึ้นสู่ตัวปฏิภาคนิมิตแล้วเนี่ย มันก็จะไม่สามารถทำองค์ฌานให้เสถียรหรือตั้งมั่นได้เป็นต้น ก็เลยเห็นโทษ พอเห็นโทษเบ็ดเสร็จปุ๊บแล้วก็ เจริญในเมตตาใหม่นั่นแหละเจริญเจริญเข้าเมตตาเข้าตัว นิมิตของเมตตานั่นแหละพอเข้าไปปุ๊บ ก็ไปสังเกตต่อ ลองตรวจสอบ วิธีตรวจสอบก็คือต้องออกแล้วมาตรวจสอบดูว่าเมื่อสักครู่ที่เข้าไปเนี่ย มันมีองค์ฌานเหลือเท่าไหร่ เอ้ามันได้ห้าเท่าเดิมอันนี้แปลว่าไม่หลุดจริง ต้องมาฝึกใหม่อีกแล้วแต่เนี้ยมันยากตรงนี้แหละ มันแปลกตรงที่ว่าเพราะตอนที่เราได้ปฐมฌานเราก็ต้องไปทำวสีใช่ไหม ทำจนชำนาญใช่ไหม พอทำจนชำนาญจนมันแน่นเนี่ย พอแน่นไปเสร็จทีนี้เราจะพัฒนาสูงขึ้นเนี่ยมันต้องละเนี่ยไอ้ตรงนี้ยาก ละก็ยาก ไม่ใช่ง่าย พอกลับไปเข้าทีไรปุ๊บมันก็มีความสุข พอออกมามาตรวจสอบดูเมื่อสักครู่วิตกก็มีวิจารก็มีปีติสุขเอกตาเอาไม่ใช่ทุติยฌานแล้วมันได้แค่ปฐมฌาน ฉะนั้นมันจึงมีตัววสีอยู่ข้อหนึ่งก็คืออาวัชนวสีเป็นต้นเหล่านี้ แล้วก็ในการเข้าในการออกเป็นต้นเนี่ย ในการพิจารณาองค์ฌาน ไอ้ตัวนี้แหละวสีที่ตัวพิจารณาองค์ฌานนับไว้วิตกอยู่นี่นี่วิจารอยู่นี่นี่ปีติสุขเอกคตาเนี่ย เอาไว้ตรวจสอบเวลาที่จะพัฒนาต่อ ฉะนั้นคนที่สามารถที่จะละได้เร็วเขาละได้เร็วจริงๆแล้วก็ขึ้นปฐมฌานทุติยฌานวิตกวิจารหลุดไปเลยอย่างเงี้ยเขาคล่องตัวแล้ว ปีติเด่น ปีติเด่น พอได้ตติยฌานปุ๊บ พัฒนาต่อก็ไปละปีติอย่างเงี้ย พัฒนาต่อไปก็ไปละสุขโสมนัสก็เป็นจตุรฌานก็เป็นอุเบกขาเอกคตาไปอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นถามว่า ต้องออกมาแล้วมาพิจารณาใช่ไหมใช่ เพราะในขณะที่อยู่ในฌานเนี่ย พิจารณาไม่ได้ เพราะตอนนั้นถูกล็อกได้ด้วย ตัวปฏิภาคนิมิต อยู่อย่างนั้น เขาดิ่งในปฏิภาคนิมิตนั้น และตั้งมั่นตามที่อธิษฐานไว้นั้น เป็นไปลักษณะแบบนี้